ซอยบางลาหาดป่าตองคึกคัก เปิดถึงตีสี่คืนแรก คุมเข้มด้านความปลอดภัย ด้านผู้ประกอบการมั่นใจช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บรรยากาศภายในซอยบางลาหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต ในช่วงค่ำคืนวันที่ สิบห้า ธันวาคม ต่อเนื่องมาจนถึงเวลา สี่นาฬิกาของวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นคืนแรกที่สถานบันเทิงสถานบริการในซอยบางลา และพื้นที่อื่นๆของป่าตอง สามารถเปิดให้บริการได้จนถึงเวลา สี่นาฬิกา หลังมีประกาศใช้กฎกระทรวงกำหนดเวลาเปิดปิดสถานบริการฉบับที่ สาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องขยายเวลาให้สถานบริการใน ห้า จังหวัดเปิดให้บริการได้ถึงเวลา สี่นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นในราชกิจจานุเบกษา โดยในคืนแรกของการขยายเวลาเปิดนั้น นายโสภณ สุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยพันตำรวจตรีสินเลิศสุขุม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต นำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ตำรวจ สาธารณสุข และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานบริการบริเวณซอยบางลาหาดป่าตองเพื่อตรวจความพร้อม และมาตรการในการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการ ในพื้นที่ซอยบางลาและพื้นที่รอบๆ เช่น การตรวจคัดกรองหัวซอยท้ายซอย กล้องวงจรปิด การเฝ้าระวังอัคคีภัย และเน้นย้ำตรวจสอบไม่ให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าใช้บริการ ด้านผู้ประกอบการสถานบันเทิงซอยบางลา นายวีรวิทย์เครือสมบัติประธานชมรมผู้ประกอบการสถานบันเทิงหาดป่าตองกล่าวว่า ผู้ประกอบการและอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต ได้วางมาตรการในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตั้งจุดตรวจคัดกรองหัวซอยท้ายซอย การดูแลเรื่องของความสะอาด การดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวหลังผับปิดทั้งนี้เพื่อเน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยการเข้ามาใช้บริการ และสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว ซึ่งเรื่องของความปลอดภัยนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะขณะนี้เป็นเพียงการทดลองเปิดในช่วงเวลา ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมไปจนถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากสามารถดูแลในเรื่องของความปลอดภัยได้ ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น และมั่นใจว่าการขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงในป่าตองไปจนถึงเวลา สี่นาฬิกานั้น จะสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะช่วงเวลาที่นักท่องเที่ยวดื่มกินมากที่สุดคือหลังเที่ยงคืนไปแล้ว
จริงแล้ว เราเริ่มตั้งแต่เมื่อคืนแล้วสตาร์ทนะครับแล้วก็มีทางปกครองของจังหวัดมีทางปกครองของอำเภอเองก็ลงพื้นที่ ดูสถานการณ์ก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีเยี่ยมเพราะเรามีการวางมาตรการต่างๆเอาไว้ทั้งหมดแล้วนะครับโดยเฉพาะวันนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นดีเดย์วันแรกด้วยไม่ใช่ดีเดย์วันแรกเป็นดีเดย์วันที่สองนะครับแต่ว่ารูปแบบต่างๆเนี่ยเราวางเอาไว้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคนกวาดขยะที่ทำความสะอาดตลอดตลอดเวลาที่ สถานบริการคงเปิดอยู่นะครับแล้วก็ยังมีจุดตรวจหัวซอยท้ายซอยนะครับที่เรา ลงขันกันของผู้ประกอบการนะครับโดยการจ้าง Security มืออาชีพมาด้วยนะฮะวันนี้แน่นอนครับผมตอบเสมอครับว่าเมื่อไหร่ที่เรามีการขยายเวลาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เมื่อนั้นนะครับจะมีการขยายเศรษฐกิจขึ้นมาแน่นอนครับประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่แต่ครับตีสี่ก็คือทุกร้านต้องปิดครับตามตามที่เราคุยตกลงกันเอาไว้นะครับก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับทางของท่านนายอำเภอเองที่มาวางมาตรการของทางผู้การเองนะครับที่มาวางมาตรการต่างๆในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของเวลานักท่องเที่ยวที่เขาเมาแล้วไม่ไหวจริงๆอ่ะเราจะต้องมีการเตรียมรถสาธารณะไว้เขาด้วยนะครับ